เริ่มยกแรกมาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้าย
ใช้แบตเตอรี่ ไฟไม่เต็มลูกเลยสิเนี่ย นี่ GS
มีหูหิ้วด้วย
แรงจริง ทนจริงคุ้มจริง ต้อง GS ไม่มีล้มมวย
เฮ้ยเข้าไปนิดนึงจะหนีพี่ไปไหนจ๊ะน้อง อาจู จะเอ๋ ว่าไงเจ้าคนสวย เฮ้ยเทรน ว้ายเฮ้ยยังอยู่จ้า ไหนว้าย เทรน S4 มันแรงจริงๆ
เทรน S4 Extra Turbo เพิ่มพลังแรงเกินคาด
ลูกพี่เสื้อยืด XD3 ใหม่
เสื้อเท่อย่างนี้ต้องเป็นของข้า
แต่ลูกพี่ไม่ได้ใช้ XD3
พูดมากไอ้ฝาดำเจอดีแน่ไปลุย
ซื้อ Esso Lube XD3 วันนี้ได้สิทธิ์เท่ฟรีกับเสื้อยืดตระกูลทรหดหมดเขต 30 มิถุนายนศกนี้
พิเศษเฉพาะครูทั่วประเทศ บ้านสวัสดิการสมาชิกครุสภา นครทองปาร์ควิลบ้านดี ราคาถูก ย่านบางใหญ่ บางบัวทองผ่อน 1,900 บาทต่อเดือน คุณอภิชาติพิญญาคงเจ้าของโครงการ
อาหารเสร็จแล้วจ้า
ก็ยังชั่วหน่อย อากาศร้อนจริงๆ
ไฟฟ้าเพื่อทุกชีวิตไทย เราหาคุณใช้อย่างรู้คุณค่า
ปกป้องกระบะด้วยพื้นปูกระบะแอโรไลเนอร์รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ปกป้องกระบะด้วยพื้นปูกระบะแอโรไลเนอร์รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
การจะให้สินค้าไทยเป็นที่เชื่อถือในต่างประเทศนั้นไม่ง่าย
ยิ่งจะค้าขายเอาเงินเข้าประเทศเราเพื่อช่วยการขาดดุลยิ่งยากที่สุด กระทิงแดงขายได้แล้วทั่วโลก
พ่อครับบ้านเราใช้สีดัชบอยเปล่าครับ
ถ้าลูกไม่ถามดิฉันก็จะถาม
สีดัชบอยไม่ใช่แค่สวยแต่ยังไร้สารที่เป็นมลพิษ สวยนานไปกับกาลเวลา จึงเป็นสียอดนิยมของอเมริกามานาน 80 กว่าปี
ขอบคุณมากสีดัชบอย
ดักแฮมส์ QT2 น้ำมันเครื่องสังเคราะห์สูตรพิเศษลดควันขาวของประเทศอังกฤษ ถึงเมืองไทยแล้ววันนี้ดักแฮมส์ QT2 ตัวการความแรง
อะไรทำให้พื้นจากไปก่อนเวลาอันควร ยืดอายุให้พื้นบ้านคุณตั้ง แต่วันนี้ด้วยเบเยอร์ยูเทนตราเครื่องบิน B-52 เงางามทนทานนานปี
เฮ้ยเข้าไปนิดนึงจะหนีพี่ไปไหนจ๊ะน้อง อาจู จะเอ๋ ว่าไงจ๊ะคนสวย เฮ้ยเทรน ว้ายเฮ้ยยังอยู่จ้า ไหนว้าย เทรน S4 มันแรงจริงๆ
เทรน S4 Extra Turbo เพิ่มพลังแรงเกินคาด
มาถึงแล้วกาวช้างเคนจิสูตรใหม่เข้มข้นจากญี่ปุ่นกาวช้างเคนจิฝาล็อก2ชั้นติดแน่นภายใน15วินาที มั่นใจในคุณภาพทุกหลอดแน่นอนค่ะกาวช้างต้องเคนจิ ว้ายช่วยด้วยกาวติดก้น
เอสโซดีเซล 2000 แรงด้วยหัวเชื้อพลังเสือ SD 2000 พร้อมสูตรกำมะถันต่ำตรงตามมาตรฐานรัฐบาล เอสโซดีเซล 2000 ให้พลังของเราเป็นพลังของคุณ
พิเศษเฉพาะครูทั่วประเทศ บ้านสวัสดิการสมาชิกครุสภา นครทองปาร์ควิลบ้านดีราคาถูก ย่านบางใหญ่บางบัวทองผ่อน 1,900 บาทต่อเดือน คุณอภิชาติพิญญาคงเจ้าของโครงการ
ได้ฝัน ได้จริง รอโซมาโช ลุ้นฝัน ให้เป็นจริง รอโซมอบโชคมวยทองคำหนัก 3 กิโลกรัมรถกระบะ 2 คัน และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รีบติดสติ๊กเกอร์ป้ายราคาลงบนไปรษณียบัตรทายว่าแดงหรือน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ ส่งไปที่บริษัท Boss Boxing Promotion จำกัด วันนี้ถึง 29 ตุลาคมศกนี้ อยากเป็นเศรษฐีคนต่อไป ต้องใส่รอโซ
เริ่มยกแรกมาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้าย
ใช้แบตเตอรี่ ไฟไม่เต็มลูกเลยสิเนี่ย นี่ GS
มีหูหิวดู
แรงจริง ทนจริงคุ้มจริง ต้อง GS ไม่มีล้มมวย
พ่อครับบ้านเราใช้สีดัชบอยเปล่าครับ
ถ้าลูกไม่ถามดิฉันก็จะถาม
สีดัชบอยไม่ใช่แค่สวยแต่ยังไร้สารที่เป็นมลพิษ สวยนานไปกับกาลเวลา จึงเป็นสียอดนิยมของอเมริกามานาน 80 กว่าปี
ขอบคุณมากสีดัชบอย
ดัคแฮมส์ QT2 น้ำมันเครื่องสังเคราะห์สูตรพิเศษลดควันขาวของประเทศอังกฤษ ถึงเมืองไทยแล้ววันนี้ดัคแฮมส์ QT2 ตัวการความแรง
ชีวิตต้องมาแรง กระทิงแดงสำหรับคุณ
เสียเหงื่อ เสียเกลือแร่ ดื่มสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่มาตรฐาน อะไรทำให้พื้นจากไปก่อนเวลาอันควร ยืดอายุให้พื้นบ้านคุณตั้งแต่วันนี้ด้วยเบเยอร์ยูเทนตราเครื่องบิน B52 เงางามทนทานนานปี
ปกป้องกระบะด้วยพื้นปูกระบะแอโรไลเนอร์รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ปกป้องกระบะด้วยพื้นปูกระบะแอโรไลเนอร์รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
เฮ้ยเข้าไปนิดนึงจะหนีพี่ไปไหนจ๊ะน้อง อาจู จ๊ะเอ๋ ว่าไงเจ้าคนสวย เฮ้ยเทรน ว้ายเฮ้ยยังอยู่จ้า ไหนว้าย เทรน S4 มันแรงจริงๆ
เทรน S4 Extra Turbo เพิ่มพลังแรงเกินคาด
ลูกพี่เสื้อยืด XD3 ใหม่
เสื้อเท่อย่างนี้ต้องเป็นของข้า
แต่ลูกพี่ไม่ได้ใช้ XD3
พูดมากไอ้ฝาดำเจอดีแน่ไปลุย
ซื้อเอสโซลู XD3 วันนี้ได้สิทธิ์เท่ฟรีกับเสื้อยืดตระกูลทรหดหมดเขต 30 มิถุนายนศกนี้
พิเศษเฉพาะครูทั่วประเทศ บ้านสวัสดิการสมาชิกครุสภา นครทองปาร์ควิลบ้านดีราคาถูก ย่านบางใหญ่ บางบัวทองผ่อน 1,900 บาทต่อเดือน คุณอภิชาติพิญญาคงเจ้าของโครงการ
อาหารเสร็จแล้วจ้า
ก็ยังชั่วหน่อย อากาศร้อนจริงๆ
ไฟฟ้าเพื่อทุกชีวิตไทย เราหาคุณใช้อย่างรู้คุณค่า
การจะให้สินค้าไทยเป็นที่เชื่อถือในต่างประเทศนั้นไม่ง่าย
ยิ่งจะค้าขายเอาเงินเข้าประเทศเราเพื่อช่วยการขาดดุลยิ่งยากที่สุด กระทิงแดงขายได้แล้วทั่วโลก
พ่อครับบ้านเราใช้สีดัชบอยเปล่าครับ
ถ้าลูกไม่ถามดิฉันก็จะถาม
สีดัชบอยไม่ใช่แค่สวยแต่ยังไร้สารที่เป็นมลพิษ สวยนานไปกับกาลเวลา จึงเป็นสียอดนิยมของอเมริกามานาน 80 กว่าปี
ขอบคุณมากสีดัชบอย
ดัคแฮมส์ QT2 น้ำมันเครื่องสังเคราะห์สูตรพิเศษลดควันขาวของประเทศอังกฤษ ถึงเมืองไทยแล้ววันนี้ดัคแฮมส์ QT2 ตัวการความแรง
ปกป้องกระบะด้วยพื้นปูกระบะแอโรไลเนอร์รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ปกป้องกระบะด้วยพื้นปูกระบะแอโรไลเนอร์รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
เฮ้ยเข้าไปนิดนึงจะหนีพี่ไปไหนจ๊ะน้อง อาจู ยจ๊ะเอ๋ ว่าไงเจ้าคนสวย เฮ้ย เทรน ว้ายเฮ้ยยังอยู่จ้าไหนว้าย เทรน S4 มันแรงจริงๆ
เทรน S4 Extra Turbo เพิ่มพลังแรงเกินคาด
อะไรทำให้พื้นจากไปก่อนเวลาอันควร ยืดอายุให้พื้นบ้านคุณตั้งแต่วันนี้ด้วยเบเยอร์ยูเทนตราเครื่องบิน B-52 เงางามทนทานนานปี
มาถึงแล้วกาวช้างเคนจิสูตรใหม่เข้มข้นจากญี่ปุ่นกาวช้างเคนจิฝาล็อก2ชั้นติดแน่นภายใน15วินาที มั่นใจในคุณภาพทุกหลอดแน่นอนค่ะกาวช้างต้องเคนจิ ว้ายช่วยด้วยกาวติดก้น
ได้ฝัน ได้จริง รอโซมาโช ลุ้นฝัน ให้เป็นจริง รอโซมอบโชคมวยทองคำหนัก3กิโลกรัมรถกระบะ2คันและรางวัลอื่นๆอีกมากมายรีบติดสติ๊กเกอร์ป้ายราคาลงบนไปรษณียบัตรทายว่าแดงหรือน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะส่งไปที่บริษัท Boss Boxing Promotion จำกัดวันนี้ถึง29ตุลาคมศกนี้อยากเป็นเศรษฐีคนต่อไปต้องใส่รอโซ
เอสโซดีเซล 2000 แรงด้วยหัวเชื้อพลังเสือ SD 2000 พร้อมสูตรกำมะถันต่ำตรงตามมาตรฐานรัฐบาล เอสโซดีเซล 2000 ให้พลังของเราเป็นพลังของคุณ
พิเศษเฉพาะครูทั่วประเทศ บ้านสวัสดิการสมาชิกครุสภา นครทองปาร์ควิลบ้านดี ราคาถูก ย่านบางใหญ่ บางบัวทองผ่อน 1,900 บาทต่อเดือน คุณอภิชาติพิญญาคงเจ้าของโครงการ